เราไม่ได้ดูดวงจันทร์แบบนี้มานานแล้วนะ ฉันคิดถึงเธอ ฉันรักเธอ
มีอยู่วันหนึ่งณเมืองแห่งนิวยอร์ก มีเด็กหนุ่มคนหนึ่งที่ได้เลี้ยงนกที่ตนเคยรักเอาไว้ แต่กลับเลี้ยงไม่รอด มันจึงได้กลับมาหาเจ้าของ ทำให้เขาฉุกคิดถึงวัยเด็ก ในตอนนั้นเขายังมีแม่คอยห่วงและดูแลเอาใจใส่นกตัวนี้เป็นอย่างมาก จนวันหนึ่งเขาได้พบลูกนกตัวหนึ่ง และเขาก็นำมันมามาเลี้ยง เพื่อที่จะคอยมันเติบโตเป็นผู้ใหญ่ แม่เขาสนับสนุนเป็นอย่างมากกับการเลี้ยงมัน มันทำให้เขารู้สึกดี และทำให้เขามีความกระตือรือร้นกับการที่จะมอบอาหารเลี้ยงให้เขาเจริญเติบโตในวันข้างหน้า แต่แล้ว วันหนึ่งฝันร้ายก็เข้ามาเยือน จากหลังจากที่เขาได้เลิกเรียนและเขากลับมาบ้าน สิ่งที่เขาเห็นคือความน่าเสียดายและเสียใจ การแพทย์นี้ได้รับแจ้งว่าแม่ของเขาไม่รอด เพราะเนื่องจากมีอาการเป็นโรคหัวใจ ระยะสุดท้าย เจ้านกตัวนี้เขาจึงปล่อยให้มันโผยบิน และวันนี้มันได้กลับมาหาเขา ในสภาพที่สิ้นลมหายใจ เขาฝังไว้ใกล้ๆกับหลุมศพของแม่เขา และจะระลึกถึงเขาอยู่ตลอดเสมอ และก็มาต่อกันที่ พ่อหนุ่ม จิมมี่ และ แอนนา มีเหตุการณ์น่าสลดใจที่เกิดขึ้นกับเขา อุบัติเหตุทางรถชน เขาเสียใจจึงต้องว่าขีดชื่อของคนที่เขารักทิ้ง
แม่ครับ พ่อครับ ผมกลับมาแล้ว
โอ้ ลูกรักกลับมาแล้วเหรอ
อืม โอ้ แล้วนี่ใครจัดงานให้ผมเนี่ย แสดงว่าน่ากินจังเลยนะเนี่ยอาหารเนี่ย แหม โทษทีนะลูกรัก เราไม่ได้จัดงานให้ลูก แต่เราจัดงานการอำลาให้พ่อ พ่อของลูกเสียไปแล้ว ตอนลูกอยู่มหาลัย แล้วพ่อก็โดนรถชน แม่เสียใจ นี่คือสิ่งที่พ่อฝากไว้ให้ลูก เรามาดูกันอีกคนหนึ่งดีกว่า หนุ่มสาวและสองคู่นี้เป็นคู่รักกันมานาน แต่สิ่งที่เกิดเหตุขึ้นกับเขานั้น มันเป็นเหตุที่น่าสลดใจ ทันใดนั้นก็ได้ช่วยหญิงสาวคนนั้น ซึ่งนึกว่าเขารอดและเธอจะรอดไปด้วย หลังจากที่เข้าโรงพยาบาลรักษาอาการ หมอได้วินิจฉัยว่า เธอจะไม่มีสิทธิ์ที่เป็นเหมือนคนปกติ เธอต้องนั่งรถเข็นอยู่อย่างนั้นตลอด จนทำให้ความรู้สึกเหล่านั้นหวนกลับมาคืนคนที่เป็นอดีตของสามี หลังจากวันนั้นที่ผ่านมา จิมมี่ได้เอาดอกไม้มาให้แก่เอดา เขารู้สึกเสียใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น สิ่งที่เขาทำได้ก็คือ ไปตามหารักแท้ เอ่มหลังจากที่ผมได้ตรวจร่างกายของคุณได้เช็คระบบต่างๆ ผมพบว่าคุณเอ่อเป็นโรคเอดส์ ฉะนั้นคุณจะมีเวลาอยู่ได้แค่สิบสองเดือน เอ่อสิบสองเดือนเหรอครับ ใช่ครับ คุณมีอาการหนักมากกว่าที่ผมคิด
Your voice I heard speak softly.
ถ้าเป็นคำถามของคุณ ผมคงจะคิดว่าคุณน่าจะบอกคนรักของคุณได้ยากมาก มันจึงทำให้เขาคุ้นคิดว่าจะบอกภรรยาของเธอยังไง
If there's just one forever, I'd wanna spend it
พอเขาได้กลับมาถึงบ้าน สิ่งที่เขาเห็นเป็นครั้งแรกก็คือ เธอท้อง
Still, this boat ain't built for weather. Rocking slowly down she goes.
ภรรยาเธอดีใจมาก
I leave
ที่เธอจะได้มีลูก แต่เขากลับต้องทนทุกข์กับสิ่งที่เขาไม่เคยคาดคิด เขาได้บอกให้ภรรยาเธอได้ทราบว่าเขาเป็นโรคแต่เขาก็พยายามที่จะรักษา และก็กระตือรือร้นช่วยเหลือ และเขาได้เช็คอาการอยู่บ่อยๆครั้ง เขาทุ่มเทให้ลูกของเขาเป็นอย่างมาก เพื่อการเติบโตในอนาคต จนถึงขั้นเขาต้องจองโลงที่เป็นโลงของตัวเองก่อนตาย จากในสิ่งที่เขากำลังทำอยู่ตอนนี้ เขาทำเพื่อลูก และคนที่เขารัก จนวันหนึ่ง เขาอาการทรุดหนัก และมันเป็นวันที่ภรรยาเขาคลอดลูก เขาอยากเห็นหน้าลูกเป็นอย่างมาก แต่แล้วเหตุการณ์ไม่คาดฝันก็เกิดขึ้น ผลสุดท้ายลูกของเขาติดโรคเดียว และสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือ เขาสิ้นใจแล้ว